รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาปิเลตรายงานตัวแล้วนะคะ รายการที่จะช่วยให้คุณเป็นนักลงทุนรายย่อยที่อยู่รอดปลอดภัยและ
ทำกำไรได้ในตลาดหุ้นครับผมวันนี้รายการเม่าปีกเหล็กแล้วนะครับผมกับกีตาร์พาท่านผู้ชมมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพนี้
มาหาหมอเหรอคะ
ไม่ใช่ครับเราไม่ได้มาหาหมอแต่ว่าที่นี่เรามีร้านสิริเดลี่ของแขกรับเชิญเราวันนี้
ค่ะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะเป็นตำนานของเมืองไทยนะคะเขาครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นตำนานของตลาดหุ้นไทยเพราะว่าได้รับการขนานนามว่าเป็นอัศวินม้าขาวแห่งตลาดหุ้น
ครับ ครับ ใช่ครับผม
เป็นผู้บริหารโบรกเกอร์
ครับ
เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่นะคะแต่ว่าวันหนึ่งกลายเป็นผู้ที่เจอวิกฤตเศรษฐกิจแต่เขากลับมาได้พี่ใหญ่
ครับ ใช่ครับผมถ้าพูดถึงแขกรับเชิญท่านนี้นะครับไม่มีใครที่ผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมาแล้วไม่รู้จักคุณศิริวัฒน์แน่นอน
ค่ะคุณศิริวัฒน์เจ้าของศิริวัฒน์แซนด์วิชนี่แหละค่ะเป็นนักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นฮีโร่ในใจของใครหลายๆคนนะคะไปพบกับเขากันเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ไปเลยครับ
ครับผมศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ หรือวันนี้คนส่วนใหญ่จะรู้จักผมในนามศิริวัฒน์แซนด์วิชครับ เข้ามาก็ตลาดหลักทรัพย์เปิดปี 2518 ผมอยู่กับตลาดหลักทรัพย์มาก่อนนะฮะก็ถึงวันนี้ก็น่าจะ 40 ปีแล้ว อย่าโลภ นะครับพอมีกำไรก็ต้องทำกำไรบ้าง ถ้าเวลาถ้าหุ้นมันตก ต้องตัดขาดทุนก็ตัดขาดทุนบ้างอย่าไปกอดเอาไว้ต้องคิดซะว่ามันไม่ใช่บริษัทของเราเราเป็นแค่นักลงทุน
ช่วงเปิดแผลวันนี้นะคะคุณผู้ชมห้ามกระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียวนะคะเพราะว่านี่คือบาดแผลที่ฉกาจฉกรรจ์ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทยของการลงทุนไทยเลยนะคะเราจะพาไปพบกับตำนานที่ยังมีลมหายใจเป็นวีรบุรุษผู้ฮึดสู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานะคะครั้งหนึ่งเป็นนักลงทุนรายใหญ่ของตลาดถึงขั้นได้ฉายาเป็นอัศวินม้าขาวนะคะแต่ว่าวันนี้เขาก็ยังคงเป็นอัศวินในใจของใครหลายๆคนค่ะวันนี้มากันสดๆในเม่าปีกเหล็กเลยนะคะคุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณนะคะหรือว่าคุณศิริวัฒน์แซนด์วิชนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกินต้าสวัสดีครับคุณใหญ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ศิริวัฒน์ครับผมครับโห
โหเป็นเกียรติอย่างมากค่ะพี่
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติครับ
วันนี้ผมดีใจมากนะมาเจอฮีโร่ตัวจริงของผมเพราะว่าถ้าคนที่ผ่านยุคปี
ใช่
40 ยุคฟองสบู่แตกมาไม่มีใครไม่รู้จักพี่ศิริวัฒน์แน่นอนรวมทั้งผมด้วยเจอเต็มๆเหมือนกันโอ้โห
อ๋อโดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกัน
เต็มๆครับช่วงนั้นครับ
โดน
ค่ะ
ผม
พี่ศิริวัฒน์นี่เป็นแรงบันดาลใจของใครหลายๆคนนะคะวันนี้
ฮะ
ถือว่าเป็นโชคดีที่นักลงทุนจะได้รับชมในเม่าปีกเหล็กนะคะ
ครับ
เพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยพี่ศิริวัฒน์เป็นนักลงทุนที่โอ้โหก่อนปี 40 นี่ขาใหญ่ผู้บริหารโบรกเห็นเขาว่าพี่เป็นอัศวินม้าขาว
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ผู้พยุงตลาดหุ้นในวัน Black Monday <laughs> เกิดอะไรขึ้น
Black Monday ดร. มารวยผดุงสิทธิ์นะ
ตอนนั้นปี30 2530 ครับตอน
ปี 30
ท่านเรียกผมอัศวินม้าขาว
นั้นเกิดอะไรขึ้นครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ช่วงนั้น Black Monday ตลาดหุ้นอเมริกาตก
ครับ ฮะ
ค่ะ
ทิ้งอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับของเราก็เลยโดนด้วยตลาดหุ้นทั่วโลกโดนหมด
ค่ะ
ครับ
ตลาดหุ้นฮ่องกงต้องปิดไป7วัน
ค่ะ
ของเราตอนนั้นก็คุยกันว่าจะปิดหรือไม่ปิดแต่ในที่สุดก็คือไม่ปิด
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ ทั้งโลกกันลงเพราะว่าราคาน้ำมันตอนนั้นมันขึ้นจากรู้สึก10กว่าเหรียญต่อบาร์เรลขึ้นไป40เหรียญ
ค่ะ
ครับ
นะครับมันเลยเกิดวิกฤตครับ
อืมครับผม
ค่ะ
คือช่วงนั้นเนี่ยพอเกิด Black Monday เนี่ยตลาดหุ้นมันลงวันละ floor floor floor
ค่ะ
ครับ
นะครับมันลงไปทั้งหมด8 floor คือ
อือหือ
80% ผมไปซื้อเอา floor ที่6
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นคนอื่นไม่มีใครกล้าซื้อมีผมเข้าไปซื้อสวมหัวใจสิงห์เพราะผมคิดว่า
ครับ ครับ
fundamental พื้นฐานเศรษฐกิจเราไม่ได้เปลี่ยนเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ซื้อ floor ที่6มันก็ลงไป floor ที่7 floor ที่8 แต่หลังจากนั้นมันขึ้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 นช่วงนั้นก็บอกตัวเลขเลยนะครับผมทำกำไรให้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียที่ผมเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ 200
ครับผม อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ล้าน
200 ล้านภายในไม่กี่วันด้วย
200 ล้าน
200ครับไม่ก็เรียกว่าอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ
ครับ
โอ้โห
ครับ
ผมครับ ทีนี้ ฟลอร์8วันติดเนี่ยนักลงทุนสมัยนี้อาจจะยังนึกไม่ออกแต่ว่าอาจจะเพิ่งเห็นแค่100กว่าจุดไป
ใช่
2-3 วันนี้
แค่ 100 กว่าจุดก็ขนลุกกันแล้วนะคะ
ครับ
ครับครับผม
มันเลวร้ายขนาดไหนคะกรอบ8 วันติดเนี่ยสภาพตลาดตอนนั้นนะคะพี่
เอาเป็นว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันจากประมาณเกือบเกือบพันจุดลงไปเหลือประมาณ 200-300 จุดอะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าแทบจะไม่เหลืออะไรละพูดถึงดัชนีแทบจะไม่เหลืออะไร
ฮะ ครับ
ครับก็เลวร้ายมากเพียงแต่ว่าช่วงนั้นมันดีอยู่อย่างนึงว่าปริมาณการซื้อขายวันวันหนึ่งมันยังไม่ได้เยอะเหมือนตอนนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับอาจจะไม่กี่พันล้านนะครับเดี๋ยวนี้มันซื้อขายกันมัน
ฮะ
4-5 หมื่นล้านนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
โอ้โหนะคะ
ครับผม
คืออันนั้นไม่เหลืออะไรคือตลาดหุ้นนะคะ แต่ว่าที่หนักกว่านั้นคือไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ
ครับ
คือพี่นี่เอง <laughs> ช่วงหลังวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
คือนี่บอกว่าเป็นแผลใหญ่นะคะ อยากให้นักลงทุนได้เห็นว่า คือวันหนึ่งนี่จากคนที่เคยเป็นมหาเศรษฐี เป็นนักลงทุนเป็นผู้บริหารโบรกวันหนึ่งก็ไม่เหลืออะไรได้เลยเหมือนกันนะคะ
อืม
ช่วงนั้นเกิดอะไรเล่าให้เราฟังสั้น
ครับก็ 2540 วิกฤตต้มยำ
ๆค่ะ
ครับต้มยำกุ้งครับ
กุ้งนะครับ ก็คือไม่มีอะไรช่วงนั้นก็คือประเทศไทยเราเนี่ยเรามีหนี้เยอะไปหน่อย
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเรามีหนี้ถึง 90,000 ล้านเหรียญสหรัฐแต่เรามีทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศแค่
ครับ
39,000
ค่ะ
ครับ
เพราะมันคนละเรื่องเลย
หนี้สินต่อทุนประมาณ3เท่า
3 เท่า
ค่ะ
ประมาณ3เท่าตอนนั้น
อันที่สองก็ช่วงนั้นเองก็ นายจอร์จ ซอรอส
ครับ
ค่ะ
เขากำไรจาก เงินปอนด์แล้วกำไรเป็นพันล้านเหรียญ
เงินปอนด์อังกฤษ ครับผม
เขาก็มองไอ้เศรษฐกิจไทยเนี่ยในเมื่อคุณไป fix ค่าเงินบาท1เหรียญ26บาทเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วส่งออกคุณไม่โตแต่นำเข้าคุณโตเพราะฉะนั้นคุณต้องขาดดุลการค้าเพราะเงินบาทคุณต้องอ่อน
ครับ ครับ
ก็มาโจมตีค่าเงินบาทเพราะตอนนั้นเราไป fix ที่1เหรียญ26บาท
ครับผม
ค่ะ
ก็ธนาคารในประเทศไทยก็เอาเงินทุนสำรองที่มีอยู่ในเก๊ะเนี่ย
ครับ
ไปสู้กับซอรอสสู้อยู่เรื่อยๆตอนแรก
ค่ะ
ครับ
ซอรอสก็ทำเป็นว่าแพ้
ครับ
อืม
นะเราก็ได้ใจซอรอสมาโจมตีก็ใส่
ฮะ
ค่ะ
ใหญ่
ใส่เข้าไป
หมดหน้าตักเลย
39,000 ขายไปขายมาจนเหลือ800ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
พอไปหา IMF ก็โอเคคุณจะกู้เงินผมก็ต้องเงื่อนไขผมคุณก็ต้องลดค่าเงินบาทคุณก็ต้องเพิ่มแวตอะไรของคุณปิดสถาบันการเงิน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นคือเงื่อนไขของ IMF
ครับ
ผมจำได้รัฐมนตรีคลังสมัยนั้นรู้สึกท่านธารินนิมานเหมิน
ค่ะ
ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องทำตามเงื่อนไข IMF เพราะพอเงินบาทลอยตัวจาก 26 บาทใน 7 เดือนนะครับเราลอยตัว 2 กรกฎาคม
ค่ะ
ใช่ฮะ
2540 มกราคม 2541 56 บาท 50 เพราะคนไทยเนี่ยเป็นหนี้เพิ่มขึ้น
ครับ
1 เท่าตัวโดยไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ
ใช่คือตอนกู้มากู้25 บาทตอนคืนต้องคืน50
ค่ะ
บาทคืนไป2 เท่า
ถูกต้องก็เจ๊งทั้งประเทศเพราะนั้น
ครับ
บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หลายบริษัทโดยเฉพาะ พวกอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ไปกู้เงินเมืองนอกมาเพราะ
ค่ะ
ฮะ
ดอกเบี้ยมันถูกฮะ 5% 7% และในนั้นก็สามารถเอาหนี้เนี่ยที่เราเรียกว่าหุ้นกู้
ค่ะ
มาแปลงเป็นหุ้นทุนได้หุ้นสามัญก็เลยได้ดอกเบี้ยถูกแต่แปลงหุ้นได้
ครับ ครับ ฮะ
ในขณะที่ตลาดในขณะนั้นดอกเบี้ยเงินกู้ 17% 19% เพราะ
ค่ะ
ครับ
บริษัทเหล่านี้ก็ไปกู้มานี่เป็นเหรียญ
ครับ
เวลาคืนก็ต้องคืนเป็นเหรียญ
ค่ะ
ใช่ฮะ
กู้มา26 บาท
ครับ
อา
พอตอนนั้นเริ่มมีปัญหาปุ๊บไอ้เจ้าหนี้แบงก์ต่างประเทศก็เรียกเงินคืน
เรียกเงินคืนครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็ไม่มีจ่าย
ครับ
เงินต้นก็ไม่มีจ่ายเพราะฉะนั้น <laughs> ทุกคนก็เราเรียกว่า default
ค่ะ
ครับ
นะก็คือยอมรับสภาพ
อืม
หุ้นก็ตกกันใหญ่
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยหุ้นก็คืออย่างที่รู้ๆกัน PE สูงกันมาก
ค่ะ
ครับ
ก็ถูก force sell อย่างผมเนี่ยถูก
ครับ
force sell ดังนั้นเนี่ยพอถูก force sell หุ้นมันก็ตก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 
ค่ะ
ครับ
จนขายหุ้นหมด
ครับ
หนี้ยังอยู่ แล้วหนี้ก็ยังมีดอกเบี้ยตามไปด้วย
อืม
ค่ะ
ครับผม
ผมก็เลยล้ม
ฮะทำไมตอนนั้นพี่ศิริวัฒน์ไม่ตัดไม่
โอ้โฮ
cut loss ขายไปก่อนที่จะถูก force sell ฮะ
โอเคครับ คนเราเหมือนกันหมดนะครับเวลาเราซื้อหุ้นเราก็คิด
ครับ
ค่ะ
ว่ามันจะขึ้นเราถึงจะซื้อ
ค่ะ
ใช่ฮะ
เวลามันลงไม่เชื่อนะมันจะลงยังไปซื้อถัวเฉลี่ยอีก
ครับ
ค่ะ
นี่คือแมงเม่า
อ๋อ ครับ
ผมก็ถือเป็นแมงเม่าแต่ตัวใหญ่นะ
อ๋อ นี่เม่าตัวพ่อเลยนะเนี่ย
ครับ ว่าตัว
ตัวพ่อเลย
โอ้แสดงว่าจริงๆอย่างพี่ศิริวัฒน์เนี่ยมีประสบการณ์ตอนช่วงตลาดดีๆตลาดบูมแบบตัดสินใจการซื้อขายอะไรถูกต้องแต่ตอนวิกฤตนั้นก็มีผิดพลาดเหมือนกัน
<laughs> โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
ไม่ทัน
โอ้โฮ
ไม่ทัน
ผมถึงพยายามเตือนคนตลอดเวลานะด้วย
ค่ะ
ฮะ
ประสบการณ์ของผม ระวังนะตลาดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
อย่างปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
เล่นกัน PE 500 เท่าบางตัวก็มีบางตัว 1,000
มี
ค่ะ
เท่าก็มีนะครับ
พันมีพันเท่าด้วยครับตอนนี้
พันเท่าก็มีค่ะ
เอาเฉลี่ยกันแล้วกัน
ค่ะ
ฮะ
20-30 เท่าก็เวอร์ไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะแล้วราคาสูงกว่า book เนี่ย20 เท่าก็มี50 เท่าก็มี
ครับ
อันนี้ระวังเพราะเวลาคุณจะขายเนี่ยเกิด panic sell เนี่ย
ครับ
มันขายไม่ทัน
ค่ะ
ครับ
เหมือน 2-3 วิที่ผ่านมาขายไม่ทันจริงๆนะ
ฮะ
อืม
ใช่ฮะ
ผมเคยเจอมาแล้วเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นต้องขายไปบ้างแล้วทำใจไปบ้าง กีตาร์เชื่อไหมใหญ่เชื่อไหม
ฮะ
ผมไม่ยอมขายหุ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วหุ้นมันตกทุกวันผมนอนไม่หลับ
ค่ะ
อืม
แต่บางครั้งผมก็ตัดสินใจขายบางส่วนทั้งที่ขาดทุนนะ
ค่ะ
ครับครับ
เพราะ
แล้วหุ้นมันตกอีกนะ
ค่ะ
ครับ
นอนหลับครับผมถึงพยายามบอกนักลงทุนรายใหม่บอกว่าเชื่อผมเถอะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ถึงแม้ขาดทุนคุณขายไปบ้าง
อืม
หุ้นมันตกอีก
ครับ
คุณยังนอนหลับ
ค่ะ
แต่ไม่ขายเลยนอนไม่หลับ
อืม
ค่ะก็เขาบอกไม่ขายไม่ขาดทุนนะพี่ศิริวัฒน์เมาเขาพูดกันแบบนี้
อืม
คนเรานะจิตใจเหมือนกันหมดผมก็ไม่ใช่เซียนนะ
ฮะ
ค่ะ
ผมก็ปุถุชน
ค่ะ
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
ครับ
ในที่สุดทนไม่ไหวขายเสร็จมันขึ้น
เด้งพอดี เราจะมาขายณจุดต่ำสุดพอดีทุกครั้งเลย
<laughs> ว่ามันทนไม่ไหว
ค่ะ
ครับเออ
ค่ะคือคนบอกว่าบางทีไม่เชื่อนะคะเพราะว่าเนี่ยคือณนาทีหนึ่งเป็นอัศวินของตลาดหุ้นเป็นผู้บริหารโบรกเกอร์ชั้นนำนะคะทำไมถึงไม่รู้เหรอว่าฟองสบู่จะแตกไม่รู้เหรอว่าตลาดหุ้นจะตกไม่รู้เหรอหุ้นจะลง
ครับ อืม ครับ
ครับ
เพราะตอนนั้นอย่างมันมีเรื่องของค่าเงินบาทที่ลอยตัวแล้วตอนนั้น
ค่ะ ใช่
ใช่ใช่
มันก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยประเทศอยู่ๆเป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาแบบ
ค่ะ
double ขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่ๆ
ค่ะ
ครับ
ครับ
คืออย่างที่บอกฮะผมก็ปุถุชนนะฮะ
ฮะ
ไม่เชื่อว่ามันจะลงหนักขนาดนั้น
อ
ค่ะ
ไม่เชื่อว่าจะลงเดี๋ยวมันก็ต้อง
าครับ
อ๋
rebound
ครับ
อ
นะครับ
อืม
ค่ะ
อันที่สองเราเล่น margin
ครับ
นะครับ margin นี่อันตรายมากนะครับผมมักจะบอกคนตลอดเวลาว่าถ้าเล่นหุ้นเนี่ยอยากจะมีกำไรสัก 20-30% ได้แต่ถ้าหวังรวยในที่สุดคุณจะเจ๊ง
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันรวยไม่รู้จักพอ
ครับ
นะแล้วมันเกิดความโลภ
ค่ะ
ฮะ
นะก็ไปเล่น margin
ครับ
ค่ะ
เหมือนผมอะผมเจ๊งเพราะ margin
อืมครับ
ค่ะ
ประสบการณ์จะมีมากน้อยแค่ไหนแต่มันสู้ตรงนี้ไม่ได้ความรู้สึก
ครับ อืม
ครับ
ครับผมตอนนั้นพอร์ตเสียหายประมาณเท่าไรครับพอบอกได้ไหมครับ
ค่ะ
ก็หลายร้อยล้านนะครับ
หลายร้อยล้านตอนนั้น
หลายร้อยล้าน
ครับ
ผมขอโทษนะ
ครับ
ช่วงนั้นขนาดตลาด volume มันไม่กี่พันล้านผม
ค่ะ
ครับ
เคยกำไรในแต่ละวันหนึ่งนะกว่า10
ครับ
ล้าน
คือช่วงที่ตลาดที่ทำกำไรได้วันหนึ่งเป็น10 ล้าน
ค่ะ
แล้วก็เคยขาดทุนเป็น10
ครับ
ล้านเพราะฉะนั้น
โอ้โห
ครับ
ผมใหญ่พอสมควรในช่วง
ครับ
<laughs> ทุกคนเหมือนกันหมดผมเล่นหุ้นให้ลูกค้า
ค่ะ
เขาก็เอาเงินฝากส่วนหนึ่งมาให้ผมเล่น
ค่ะ
ครับ
เพราะดอกเบี้ยไม่พอผมมีฝีมือ
ครับ ฮะ
พอมีกำไรก็จะเพิ่มพอร์ตให้
ค่ะ
ครับ
จาก10 ล้านเอาคุณศิระไปเลย50 ล้าน
ค่ะ
ครับ
แต่พอขาดทุนนะเฮ้ยให้เบาๆหน่อย
อ๋อ
<laughs> พอขาดทุนใจฝ่อละ
ค่ะ
ครับ
เหมือนกันทุกคน
ครับ
จะเศรษฐีหรือไม่เศรษฐีนะครับ เหมือนตลาดทุกวันนี้
ครับ
พอหุ้นขึ้นขึ้นขึ้น 1,200 ขึ้นมา 1,600 1,000จะไป 1,700 แล้ว
ค่ะ
แต่พอ drop ลงมา 200-300 จุดหน่อยก็บอกไม่เอาละไม่เอาละขยาดละแล้วเดี๋ยวพอนิ่งๆขึ้นกำไรเอาอีกแล้ว
อืม
ค่ะ
นะนี่คือจิตใจของคน
อืม ครับผม
อ๋อค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือจิตใจที่แข็งแกร่งเหมือนกับใจเพชรนี่ตอนนี้ก็หัวใจสิงห์เหมือนกันนะคะไม่ยอมแพ้แล้วก็กลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยอีกครั้งหนึ่งอะไรทำให้ยืนหยัดสู้อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะช่วงหน้าของเม่าปีกเหล็กค่ะ
ฮะ สักครู่ครับ